สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับกุ๊กกินแซ่บนะคะมื้อนี้ได้ซาวข้าวปุ้นเด้อพี่น้องแล้วก็ ยำหอยแครงเด้อคอยโฮมกันอยู่ในผ้าขาวหน่อยคอยนี่แหละผักก็มีหลากหลายพี่น้อง มามาแซ่บๆนำกันสิกินหยังก่อนดีเนาะบัดนี้ เอาหยุมข้าวปุ้นก่อนเนาะอันดับแรกมาซาวๆข้าวปุ้นนำกันก่อนพี่น้อง อาหารลาวกับอาหารทะเลใส่กัน ได้หมักสะตอนำเด้อจ้า แล้วก็หน่อไม้ต้ม มาโหลดมาสวยน้ำกันโหลด อืม หนุ่มพักเลยพี่น้อง ขาดไม่ได้ก็แม่นพักนี่แหละ อืม พวกหน้ามัน มา มากินยำหอยแครงมาเนี่ย ยำหอยแครง อุ้ย <laughs> ซิ่งจังก็ได้ ยำหอยแครงจากร้าน ยำหัวมุมนะคะทุกคน มานครพนมต้องมากินด้วยจ้ะ ร้านนี้บอกเลยว่าเด็ด เดี๋ยวพิกัดร้านกุ๊กจะ ใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะทุกคน อืม หวาน ตัวบักเอฟเลยล่ะหอยแครงเมือง หอยแครงตัวบักไงพี่น้อง เครื่องเน้นๆ อืม แซ่บ กินทะเลแล้วมากินข้าวปุ้นแล้วพี่น้อง มาเข้าต่อรุด มา อืมแบบสายง่ายของ ปลาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย ไอ้หอมผักหวาน ผักหวานแบบ อืม หน่อไม้ต้ม ต้มเองจ้ะ อืม มาแต่ อืม อืม อืมมาเลยคำเลยก็เลย จะเป็น หน่อยปากหน่อยครับ อืม เน้นๆเลยจ้ะเนี่ย ไม่ได้เน้นเครื่องเด้อหอยเน้นๆจ้าพี่น้อง อืม แซ่บ อืม เข้ากันครับ นอกจากกินก็อาหารทะเลเนาะพี่น้อง อืม แซ่บ อืม อืม อือฮึ ตะไคร้ อืม อืม เข้ากัน ถ้ามืดอยู่หอยแครงไป หลายขลัก พูนๆเลย กินผักแก้เผ็ดกันเด้อ มื้อนี้ก็ขอละโตลาไปก่อนเลยจ้ะพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามเพจกุ๊กกินแซ่บนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ช่อง ปอร์โต้ ชาแนล ด้วยนะคะ มื้อนี้เพจหลายคอโตก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ